สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เจนจะมา unbox ของจาก Pop Mart อีกแล้วค่ะ ของที่เจนสั่งไปนะคะ คือ Mega Space Molly 100% ค่ะ แต่วันนี้เราได้ของแถมด้วย เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่เขาให้ Special Item เรามา แกะกันค่ะว่ามันคืออะไร และน้องก็คือขวดน้ำค่ะทุกคน หน้าตาน่ารักมากๆเลยนะคะ เป็นสีชมพูอ่อนค่ะ แล้วก็มีโลโก้ Pop Mart สีทอง เขียนคำว่า Happy Spring Festival นะคะ ลองเปิดดูนะคะ ข้างในเหมือนเขาจะเป็นเก็บความเย็นนะคะ ฝาก็น่ารักมากเลย ขอบคุณ Pop Mart ค่ะ แล้ววันนี้ที่เราจะมา unbox กันนะคะ หน้าตาน้องเป็นแบบนี้เลยค่ะ ทั้งกล่องน้องมี 10 ตัวค่ะ แต่วันนี้ที่เราซื้อมานะคะ เป็นเซต 9 ตัวค่ะ ก็คือมันจะมี special 1 ตัวค่ะ วันนี้มาลุ้นกันว่าเจนจะได้ตัว special หรือเปล่านะคะ ถ้าไม่ได้ก็ต้องไปตามซื้อเอาค่ะ ซึ่งราคาก็แรงมากๆเลย ไปแกะกันเลยค่ะ เปิดออกมาแล้วนะคะ หน้าตากล่องน้องก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ข้างหน้าเขียนว่า Space Molly 100% นะคะ เป็นรุ่น Mega Collection Series 1 ค่ะ ไปเริ่มแกะตัวแรกกันเลยค่ะ จะใช่ Special ไหมนะ ไม่ใช่นะคะ ตัวแรกคือ ทอฟฟี่ค่ะ น้องมาพร้อมกับการ์ดในกล่องนะคะ ไปต่อตัวที่2กันเลยค่ะ ยังคงลุ้น special อยู่นะคะ ว่าจะได้ไหม ตัวที่2ก็ไม่ใช่ค่ะ น้องคือ Little Painter นะคะ ตัวต่อไปกันเลยค่ะ ตัวนี้คือน้อง Watermelon นะคะ มาพร้อมการ์ดค่ะ ตัวที่4ก็ยังไม่ใช่อีกนะคะ ตัวนี้น้องคือเจลลี่ค่ะ ไปต่อตัวที่5ครึ่งทางแล้วนะคะ และน้องก็คือ Instinct Toy ค่ะ ตัวนี้สีสวยมากๆเลยค่ะ ไปต่อตัวที่6ค่ะ เมื่อไหร่ตัว Special จะออกมานะ ตัวนี้ก็ยังไม่ใช่ค่ะ อันนี้คือ Kid Herring นะคะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้จะเป็นอะไรนะ สปันบ๊อบนั่นเอง ตัวที่8ค่ะ ก็ยังไม่ใช่นะคะ ตัวพิเศษ ตัวนี้คือคริสต์มาสค่ะ ไปลุ้นตัวสุดท้ายกันค่ะ ขอให้ใช่สักทีเถอะ ขอให้น้องมอลลี่ช่วยอวยพรพี่ด้วย เรามาลุ้นกันค่ะว่าเจนจะได้ตัวพิเศษหรือเปล่า และตัวนี้ก็คือ น้องแคนดี้นะคะ สุดท้ายเจนไม่ได้ตัวพิเศษนะคะ ต้องไปหาซื้อตัวพิเศษนอกรอบเอาค่ะ มาใส่ปืนให้น้องกันนะคะ ตัวแรกคือคริสต์มาสนะคะ หน้ากากน้องก็จะมี detail เล็กๆนะคะ เป็นตัว Snowflake ค่ะ ส่วนตัวน้องเป็นสีเขียวแดงนะคะ ส่วนตัวที่2นะคะ น้องแคนดี้นะคะ เป็นสีชมพูฟ้าค่ะ แท้งข้างหลังเป็นสีชมพูฟ้านะคะ สีจะดูเหลือบๆเงาๆหน่อยนะคะ น่ารักมากเลย เพิ่งเห็นว่ามีเหมือนสกอตเทปติดอยู่นะคะ ต้องเอาออกก่อน ตัวต่อไปคือน้องเจลลี่นะคะ น้องเป็นสีใสทั้งตัวเลย ยกเว้นมือน้องเป็นสีฟ้าขุ่นนะคะ Instinct Toy นะคะ มีความโฮโลแกรมหน่อยๆนะคะ อันนี้ก็น่ารักเช่นกัน สีสวยมากเลย เข้ามากับของ3ชิ้นนะคะ มีเป็นปืนนะคะ ส่วนอีก2อันเหมือนตัว magnet ที่เอาไว้ติดกับหมวกกันน็อกของเขานะคะ เดี๋ยวจะติดให้ดูนะคะ นี่แปะแล้วเป็นอย่างนี้เลยค่ะ คือมันจะมีทั้งสีขาวแล้วก็สีดำนะคะ เอาติดแค่ตัวเดียวพอ ตัวต่อไป Little Painter นะคะ สีตัวของเขาจะเป็นสีแมทหน่อยนะคะ แล้วก็มีหูออกมาตรงหมวกของน้องด้วยนะคะ อันนี้ก็น่ารักค่ะ ไปต่อค่ะ ต่อไปเป็นตัว ทอฟฟี่นะคะ ตัวนี้สีสวยมากเลยเป็นสีน้ำตาลนะคะ ส่วนข้างหลังของน้องตรงแท้งมีความเป็น glitter หน่อยๆนะคะ น่ารักมาก ปืนก็ glitter ค่ะ สวยมากเลย ตัวต่อไปนะคะ คีทแฮริงค่ะ สีสันเยอะมาก สีสวยมาก แล้วก็ detail ดีมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตรงตาน้องนะคะ ตรงชุด ตรงหมวก แล้วก็ตรงแท้งข้างหลังค่ะ ถัดมาเป็น Watermelon นะคะ สีเขียวแดงค่ะ และตัวสุดท้ายนะคะ สปันบ๊อบค่ะ หน้ากากน้องก็จะเป็นสีเหลืองขุ่นเลยนะคะ เป็นหน้าสปันบ๊อบเลย ส่วนปืนเป็นสีขาวฟ้าค่ะ น่ารักมากเลย ไปดูภาพรวมกันค่ะ เอาน้องมายืนเรียงแถวนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ มาเป็นกองทัพเลย มาดูด้านข้างกันค่ะ ส่วนตัวให้คะแนน 10 เต็ม 10 เลยค่ะ เพราะว่าไม่คิดว่า 100% ตัวเล็กๆ จะมี detail น่ารักขนาดนี้นะคะ ไซส์เท่านี้แต่น้องยังคงขยับแขน เท้า แล้วก็หัวน้องได้ค่ะ ถือว่าโอเคมากๆเลยค่ะ นี่คือด้านหลังนะคะ detail ส่วนใหญ่จะอยู่ที่แท้งของน้องนะคะ แล้วก็ตรงหัวของน้องค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการ unbox Mega Space Molly 100% ของเจนค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ครั้งหน้าเจนจะ unbox อะไรหรือจะพาไปเที่ยวไหน อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ